ครับอยู่ที่พ่อตาหินช้างครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ ขายของพื้นเมืองครับมีกล้วย ที่นี่กล้วยกล้วยเล็บมือนาง แล้วก็ ของที่ระลึก เอา ขอบคุณมากครับ แล้วก็พวกของที่ระลึกต่างๆ กล้วยทั้งนั้นเลยครับ กล้วยดิบกล้วยสุก ไข่เค็มนะครับ แล้วก็สตอ ครับสตอ ลูกตอครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาแวะซื้อของครับโดยเฉพาะใครที่ชอบกล้วยเล็บมือนางครับ
ได้กินไหม
อืม
แต่เราไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าเราพลาดซื้อมาแล้ว
อันนี้เป็นกล้วยอบ
กล้วยกล้วยชุบแป้งทอด
ขนม กล้วยชุบขนมปังชุบ
กล้วยอบชุบแป้งทอด
กล้วยอบชุบแป้งทอด
ชิมได้ชิม
เตอร์พรีเซนเตอร์
ยายให้ชิมนี่ ชิม
เอายายมีให้ชิมด้วย
ใจมึงเลยอันนี้เท่าไหร่นะคะ อย่างนี้สามสิบบาทสามสิบห้าบาท
อะ เท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาท
ครับเป็นแหล่งซื้อขายขนาดใหญ่นะครับ ใครมาผ่านมาแถวนี้ถ้าอยากได้กล้วยเล็บมือนางแวะที่นี่ครับ แล้วเล็บมือนางเทียบหน่อยไหม
ว่าซื้ออย่างเงี้ยไปอบให้เขาด้วย
ทำของเขาหล่นครับ อ่าเทียบ
เล็บมือนางหรือจะสู้เล็บมือหนู
เทียบเล็บมือนาง
กล้วยยังสวยกว่าอันนี้เท่าไหร่คะ นี่เท่าไหร่คะ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
เอาสามสิบ เราจะถือกลับไปได้ยังไง
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบบาท
โลละแปดสิบบาท อ๋อพวงละเขาเรียกว่าตออะไรครับเนี่ย ตอข้าว
อันนี้แม่หนูดึงนะ
ตอข้าว ต่อข้าวครับ